สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับตัว Taskbar นะครับ ปรับสีของ Taskbar สำหรับ Windows เจ็ด นะครับ Taskbar คือส่วนไหนของ Windows เจ็ด นะครับ ก็คือ Taskbar จะอยู่ในส่วนของด้านล่างนี้นะครับ ที่เป็นสีพวกนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ตอนนี้ถ้าถ้าหลังจากที่เราลงตัว Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นสีฟ้าที่เป็น Transparent ก็คือโปร่งใสนะครับ แต่ถามว่าเราสามารถปรับสีตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ย ได้หรือเปล่านะครับ วิธีการ การปรับนั้นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับ Touch สีของ Taskbar กันนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทำการ คลิกเมาส์ขวาบนพื้นที่ว่างบนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นก็เลือก Personalize นะครับ ล่างสุดนะครับ จากนั้นมันจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Windows Color นะครับ ก็ให้กดไปหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เราก็มาทำการเลือกสีกันเลยนะครับ ว่าเราจะเอาสีอะไรนะครับในตัวอย่างสมมติถ้าเป็นสาวๆส่วนมากก็จะเป็นสีชมพูใช่ไหมล่ะ สีชมพูนะครับ สีตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าจะเป็นโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโปร่งใสนะครับ ถ้าไม่โปร่งใสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราตรงนี้เราสามารถเลือก ผสมสีเองได้ง่ายๆนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นสีตัวนี้ละกันนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการเลือกสีเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการกด Save Change นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะออกคล้ายๆม่วงนิดนึงนะครับ ก็กด Save Change นะครับ แล้วก็ปิดหน้าจอนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จากสีฟ้าเมื่อกี้จะกลายเป็นสีม่วงแล้วนะครับ ประมาณออกสีม่วงนิดนึง จากนั้นก็กดปุ่ม Start ดูเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะโดนเปลี่ยนด้วย นะครับ หรือว่าเป็นตรง ไอ อี ก็ตามขอบด้านบนพวกนี้มันจะเป็นสีตาม Taskbar ที่เราปรับนะครับ ก็ วันนี้ขอจบวิธีการปรับสี Taskbar ของ Windows เจ็ด นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทิปคร่าวๆนะครับสำหรับ คนที่ใช้ Windows เจ็ด ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ